กูขี้เดียดเด้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วขอสร้องผมไม่ก็บ่ได้มื้อนี้ให้กินแก้วเนี่ยบ่มีแห้งหามึงเอ้ยใส่กูมาเฮ็ดเวียกอีกโตะญี่ปุ่นก็ทันแล้ว เขาก็ยังอีกมื้อนี้โอ้ยกูเบื่อนายไม่ไงนี่แม่อืม
ตามตามมา
ไม่ยัง
มาแล้ว มานี่ มานี่ มาเอาข้าว
เอาเขามาส่งสิ
เออกลัวเขามาส่งให้แล้วอ่ะ
แล้วอย่ามาส่ง
ข้าวเหนียว
เฮ้ยเอาอันนี้กินได้ปะเนี่ยตำแก้วนะมันก็มาซื้อสิมาจำนี่นี่แก้วมันกูกินอยู่เสมอ
มึงเสกกูเอากับข้าวเดี๋ยวใดมาให้มึง เอามาให้ย้ำใดกะ
โอ้ ทอดปลาตอกปลาทูมานี่มีแต่แก้วเลย
กินข้าว เอาต้อม
มือนี่ก็ต้มมาม่ามือนี่ก็แก้ว เห็นพวกกูกินข้าวปลาหลายก็ได้
เอามาให้ย้ำใดก็กินทีละคำสองคำ
มันอิ่มเนาะ
มันเปียงกับข้าวกูกินทำนี่ละ
เปลี่ยนกับเขาว
เออ
เฮ้ย
ก็มึงกินหน่อยกินสองคำกินอย่างไรจ้ำเจียวแล้วแซ่บแล้ว
ทำเดียว
เออ ไปแล้วกูไปหาเลาะเล่นก่อนเฝ้าแล้วนะมึงเฝ้าเผาฝนที่ตกแล้วนั่นน่ะ
มันจะมีแห้งเนาะนะแก้วถูเดียวนึงอะไร
เออ เจียวนั่นแหละแซ่บ
โอ้ยกูขี้เดียดเด้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วขอสร้องผมไม่ก็บ่ได้มื้อนี้ให้กินแก้วเนี่ยบ่มีแห้งหามึงเอ้ยใส่กูมาเฮ็ดเวียกอีกโตะญี่ปุ่นก็ทันแล้ว เขาก็ยังอีกมื้อนี้โอ้ยกูเบื่อนายไม่ไงนี่แม่เฮ้ยเนาะ
หึควันอีหยังวะเนี่ยอ้าวรถบักต้อมมันจอดอยู่นี่นี่หว่าต้อมไปใส่วะต้อมต้อม ไปใส่ของมันวะต้อมต้อม
อืมแม่นหยังอุ้ยเผาขยะอยู่เออไหนยังกระดอกกระเดียเลยฮะตามมาฮอดพี่ดิอุ้ยแม่นหยัง
โอ้ยเนาะมึงเผาขยะก็มึงก็บ่เบิ่งเออดินฟ้าอากาศเลยเนาะ
อู้ขยะเหม็นขนาดคิ้วคิ้ววะ
โอ้ยมันจะตกมึงไปเผาขยะอย่างตอนนี้เม
ขยะรอบนี้เหม็นคิ้วอย่างฮัก
โอ้ยเนาะมึงฮะ
ขยะติดคอ
ขยะที่คอ
อืมมันได้ใส่
แหมกูก็ย่างมาเห็นกูเห็นควัน
คือย่างโตเปล่าได้
เห็นควันมานี่แหละ
ควันน่ะแล้
เออก็เลยเว้มาเบิ่ง
ว เมื่อวานนี่โอ้ยกำลังสิได้แบบตู้ญี่ปุ่นไหม
โอ้ยมึงจะว่ากู
ไล่มาเผาขยะอีกวิ่
โอ้
เห็นว่ามันนี่ก็บ่ได้
มึงกินข้าวกินน้ำไปเนี่ย
เรียก มีอยู่มันเอาเขามาฝากกู
เอาข้าวมาฝาก
อืมเขาจำแก้วนะ
เกาจำเจ้าโอ้ยน้องเบาเป็นตะขาอ่อนเถอะวะ
อุ้ย สิ้นสักของลูกก็บ่ได้
โอ
เขาจำแก้ว้ไม่ค่อยกินไหมเห็น่บ่ค่อยกินแต่เขาจำแก้วก็ได้
ยแม
มคือมาเป็นมาผู้เดียวบ่ถือหยังมานะฮะ
ถือถือหยังแล้ว
หืม
มาหาข้างหน้าพี่แล้วเนาะ
เฮ้ยขยะเหม็นรถนี่เหม็นขนาดเลยอยากหักไอ้สันน่ะไปหาซื้อแล้วแกมากินเนี่ยมันส่งแบบติดคอ
กินข้าวกินข้าวบ่กินข้าวไป
ยังมีแต่แก้วถุยนั่นละเมียเอามาให้น่ะอีห่านี่ก็ได้
ไปกินเงี้ย
ไม่ได้กินแล้วตัดผมมันก็สองร้อยเมียผมเป็นข่อย
อ๋อนึกว่ามึงตัด
บ่ได้ตัดหยัง
โอ้ย
สองร้อยหนึ่ง้
หาวเอ ยเนาะ
ซื้อสองร้อยซื้อสิ้นของโลกได้ก็บ่ได้อีห่าทั้งสิ้นเอ้ยโน่ซื้อเหล้าขาวมากิน
เออเออเออ
ข่อยเส้นบ่ได้แล้วเขาบ่ให้เส้น
สุมไม่ดีไฟนั่น
นี่สุมทาดอก
ฝนมาแล้ว
เอาขวดใหญ่เด้อ
เออเออ
เฮ้ยซื้อสิ้นจักสิบยี่สิบบาทก็บ่ได้โอ้ยกูกินข้าวจำเจวหามเอ้ยเฮงลีนบางอยู่นี่อื้อเห็นว่ากินข้าวหน่อยเนี่ยก็ตั้มเจวมาให้มึงอื้อเผ็ดกระดอกลิ้นแห้งบางอยู่